สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับทุกคนวันนี้เราจะพานั่งรถไฟฟ้าสถานีที่ลึกที่สุดในไทยนะทุกคนและเป็นสถานีที่สร้างยากที่สุดในไทยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราพานั่งเล่นกันนะครับผมที่เราผ่านมาแถวนี้พอดีนะครับผมอันนี้ก็บริเวณสีลมนะทุกคน ใจกลางกรุงนะทุกคนเห็นไหม นี่นะฮะเดี๋ยวเราก็มุดดินไปเลยนะฮะสถานีสีลม เดี๋ยวเราจะถ่ายทำไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะทุกคนระหว่างทางนะครับผมว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เราก็ลงมาสู่ชั้นใต้ดินนะครับผมคลิปก่อนหน้าที่เราทำลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาก็ feedback ตอบรับโอเคมากหลายๆคนอยากให้ผมทำคลิปรีวิวรถไฟฟ้าของเมืองไทย อันนี้เราจะซื้อตั๋วจากสีลมไปวัดมังกรค่าตั๋ว 21 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงชานชาลา1นะทุกคน เดี๋ยวไปดูความลึกกันนะครับผม อันนี้ระดับความลึกนะทุกคนเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นชานชาลา2นะทุกคนเส้นที่จะไปพวกสุขุมวิทพระราม9ห้วยขวางนะทุกคน เห็นไหมฮะลึกมากนะทุกคน ระดับจากพื้นถนน30 เมตรนะผม เจาะลงมาได้ไงอะเนาะโอ้โหทุกคนดู อันนี้ก็ชานชาลาชั้นใต้สุดแล้วทุกคนชานชาลา1รถไฟมาพอดีเลยโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงทุกคนคนเยอะมากเห็นไหม มีทั้งคนไทยและต่างชาติเลยนะครับผมขบวนออกแล้วนะทุกคน ขบวนก็จะออกแบบนิ่มๆแบบนี้นะครับผม เนี่ยขนาดผู้สูงอายุยืนยังไม่ค่อยโยกเลยนะทุกคนแต่ก็ควรจับราวไว้นะทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะทุกคนก็จะมีราวจับอะไรเงี้ยนะฮะ เร็วมากทุกคนใครที่จะเดินทางแบบไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ต้องใช้รถส่วนตัวอะไรเงี้ยสถานีประมาณ2 นาทีเองนะครับทุกคน ถ้าถึงสถานีที่เราต้องการแล้วก็จะมีเสียงประกาศไม่ต้องกลัวว่าจะลงผิดลงถูกทุกคนมีเสียงประกาศแล้วก็มีป้ายบอกตลอดนะทุกคนโอเคไหนเรากำลังจะไปสถานีวัดมังกรนะครับผม
สถานีต่อไป
สถานีต่อไปเป็นสถานีหัวลำโพงนะทุกคนทั้งสองฝั่งก็จะเป็นกระจกทึบหมดเลยนะทุกคนคือเราจะไม่เห็นข้างทางนะทุกคนอันนี้ก็เข้าสู่สถานีหัวลำโพงนะทุกคนใครที่จะมาหัวลำโพงนะครับผมก็เชื่อมเข้าสู่สถานีรถไฟไทยหัวลำโพงได้เลยนะครับผมสะดวกนะทุกคนหมดปัญหาเรื่องร้อนเรื่องรถติดต่างๆแล้วทุกคนมุดอยู่ใต้ดินแบบนี้นี่โอเคเลยนะครับผมค่าตั๋วนี่ถูกกว่าวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่อีกนะครับผม
สถานีหัวลำโพงขณะก้าว
อันนี้ก็ถึงหัวลำโพงแล้วนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่เคยนั่งนะทุกคนก็แนะนำให้ลองมานั่งดูสักครั้งนะทุกคน อันนี้รถนั้นจะเข้าโค้งนะทุกคนเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นข้อต่อทุกคนคล้ายๆรถไฟอ่ะแต่เขาทำปลอดภัยนะคือจะไม่มีแบบจุดอะไรที่มันแบบทำให้เราขาทะลักไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะทุกคนเขาแบบทำเรียบสนิทแล้วทุกคนเห็นไหมอันนี้ผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณ อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับสถานีวัดมังกรนะครับผม ก็จะมีป้ายบอกแบบนี้เลย
วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Please mind the gap between train and platform.
สถานีวัดมังกรก็จะเป็นเอกลักษณ์สีแดงแบบนี้นะทุกคนค่อนข้างที่จะสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับผม ใครที่กลัวบันไดเลื่อนรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยหลายๆคนก็กลัวนะที่จริงเราก็จับราวแบบนี้ทุกคนพยายามจับราวไว้นะทุกคนผู้สูงอายุหรือว่าเด็กมีสัมภาระเยอะอะไรเงี้ยก็จะมีลิฟต์นะทุกคนทุกสถานีจะมีลิฟต์นะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายอะไรอย่างงี้นะครับผมนี่ให้ชมบริเวณสถานีนะทุกคนสวยนะตอนเปิดใหม่ๆนี่คนหลั่งไหลเข้ามาถ่ายรูปเลยนะครับผม นี่ก็เป็นเหรียญนะครับผม นี่เดี๋ยวเราก็จะหยอดไปเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ ประตูก็จะเปิดแบบนี้นะครับผม ใครที่จะมาเยาวราชมาหาอะไรกินอะไรงี้ก็สามารถมาได้นะทุกคนรถไฟฟ้าสะดวกมากนะ สถานที่ที่เราถ่ายทำอยู่นี่เป็นประเทศไทยนะทุกคน ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะทุกคน เมื่อกี้เราอยู่ใต้ดินนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะโผล่สู่พื้นระดับผิวถนนนะทุกคน เดี๋ยวดูแดดเมืองไทยนะทุกคน นี่เราอยู่บนดินแล้วทุกคน เมื่อกี้เราอยู่ที่สวนลุมพินีนะทุกคน เรามาโผล่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ เป็นไงฮะทุกคน ประมาณนี้นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม ใครอยากให้เราไปทำคลิปที่ไหน รีวิวสถานที่ไหน รถไฟฟ้าสถานีไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมต้องหาของกินเยาวราชก่อนนะครับทุกคนเห็นไหมฮะ โหกระเพาะปลานะครับผม ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ